พันไปแบบนี้ เนื้อพันผัก พันไปแบบนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะ ทุกคนได้เมนูอาหารสิงโตนะจ๊ะต้อนรับเทศกาลวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยเนาะได้เนื้อสดๆมาแบบนี้ซื้อมาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายๆแล้วจ้ะแต่ว่าเฮาก็ได้กินตอน5 โมงแลงแล้วก็มาพร้อมแจ่วเพี้ยขมๆอำลำเฮ็ดเองเนาะจ้ะอันตับเบิดเด้อจ้ะก็เลยได้แค่ผ้าขี้ริ้วแล้วก็เนื้อมาเนาะผักแกล้มของเฮาก็สิมีผักอีเลิศอันนี้หมวยก็บ่ฮู้จักชื่อเด้อจ้ะแรดิชแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะก่อนที่จะไปกินนะคะหมวยก็ต้องขออนุญาตดับคาวนิดนึงเนาะเพราะว่าของมันสดแก้วในตำนานเด้อจ้ะมีคนถามหาอันได้มาเลยเด้อจ้ะดับคาวสักหน่อยเนาะฆ่าพยาธิเพิ่นว่าเนื้อคือหั่นตอนใหญ่แท้เนาะบัดนี้เนาะตุ้ยไปแบบนี้เลยจ้าอื้อหือตอนใหญ่แฮงลูกโดดป๊าดคือแซ่บแท้เนื้ออ่อนแห้งจ้ะพลอยดีคัก ผ้าขี้ริ้วพันเนื้อ อันนี้เนื้อลูกเต๋าด้วยจ้ะ ตอนหนาๆ เนี่ยนิดนึง พันไปแบบนี้ จิ้ม ลืมตัวละ คลิปนี้หมวยก็ต้องขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อจ้ะ ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ เข้าใจอยู่เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นบ่กินเนาะ เนื้อพันผัก พันไปแบบนี้เลย อร่อยเวอร์วังอลังการ เฮ็ดเป็นซาชิมิเนาะจ้ะ ซูชิอีสาน นี่ค่ะ จิ้มโชยุ จิ้มโชยุอีสาน ตอนใหญ่แฮง หั่นเอง เนื้อพันผัก มะระปลอม ซดเอาเบิ่งจัก นี่เนาะ ซดเอา แซ่บ บ่ได้จุเป็นเดือนแล้วเด้จ้ะ เกือบเดือน แซ่บจ้ะ พาดเนื้อ ตอนบักใหญ่หนึ่งหั่นเอง ดำๆ นี่คือเศษสะใบายนางเด้อจ้ะ ลืมเว้าตัวละจ้ะคลิปนี้ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กินจุนี่มื้อแลงก็สิกินดีท็อกซ์เด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นของดิบเนาะจ้ะ เฮาก็กินดีท็อกซ์ กินคลอโรฟิลล์ เพื่อแบบว่าล้างสารพิษ คือปรับแบบว่าร่างกายเฮาเนาะ เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เวลากินเนื้อดิบ บางทีกลิ่นตัวมันก็แรงนะทุกคน กินคลอโรฟิลล์มันซอยได้อีหลีเด้อจ้ะ น้ำเขียวๆ อะ ลองเบิ่ง มันก็บ่มีสปอนเซอร์ เพราะว่าเห็น FC เพิ่นถามว่า เธอ เธอกินแบบนี้พยาธิเธอเข้าบ่ ว่าซั่น เข้าแน่นอนจ้ะ พยาธิต้องเข้าแล้วหนึ่ง แต่ว่ากินยังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ หมวยนี่ถ่าย อันนี้ขอโทษนะคะ ไอ้ที่ต้องมาพูด เพราะว่าถ้าบ่เว้าเพิ่นก็ถาม ถามดูเนาะจ้ะ ก็เลยว่ามาเว้าคลิปนี้เลย กินเนื้ออย่างเงี้ย คือหมวยกินยาถ่ายพยาธิทุกเดือนนะคะ เดือนหนึ่งกิน 7 มื้อเด้อจ้ะ กินไปโลดจ้ะ บ่เป็นหยัง เฮาถ่ายพยาธิไง สุขภาพเฮาเนาะ เฮาก็ต้องดูแลไง ถ้าเราไม่ดูแล ใครจะมาดูแลให้เรา ย้าน FC เพิ่นเป็นห่วงเนาะจ้ะ กะนั่นล่ะจ้ะ แซ่บ รถก็หลายๆ จ้ะ เทศกาลเนาะ เพิ่นแบบว่า พี่น้องเพิ่นกลับมาบ้าน มาเยี่ยมบ้านซี้เนาะ อาจจะรถหลายนิดนึง เพราะว่าบ้านก็อยู่ถนนเนาะ พอดี อีกจักตอนก่อนจ้ะ เอาล่ะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ หมวยย้านเบื่อนะจ๊ะ แบบว่า คือแบบว่า สำหรับตัวหมวยนะ แบบว่าถ้าคลิปมันโดนมันก็น่าเบื่อเนาะจ้ะ เอาแบบว่าพอหอมปากหอมคอเนาะ สำหรับคลิปนี้หมวยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ การติดตาม แล้วก็ทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็หมวยก็ต้องขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบอีกเทื่อนึงเด้อจ้า ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปจุต่อนะคะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย